สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เรายังได้นายกรัฐมนตรีหน้าเดิมคนเดิมนะคะ ไม่ใช่หน้าใหม่ตามที่เขากระพือข่าวกันนะคะว่า เอ่อ เดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณ เราจะได้นายกคนใหม่รัฐบาลชุดใหม่ เพราะว่าทักษิณชินวัตรและลูกสาวหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะคะ ตามความเป็นจริงนะคุณ เรื่องทักษิณหนีออกนอกประเทศนะ เอ่อ แล้วก็นายกนะคุณลี้ภัยออกนอกประเทศเนี่ย ตลอดสองปีมานี้นะคุณมันมีข่าวอยู่ทุกวันนะคะ ข่าวที่ว่าไม่ใช่ข่าวทีวีช่องหลักนะคะ เป็นข่าว เป็นข่าวกลุ่มค่ะ เป็นข่าวกลุ่ม กลุ่มที่เขาเกลียดชังนะคะ อันนั้นก็ไม่ว่ากันเนาะ คนมันเกลียดอย่างไรมันก็เกลียดนะ คนมันรักอย่างไรมันก็รักเนาะ ไม่ว่ากันนะ ดิฉันจะมาพูดถึงคุณสุเทพเทือกสุวรรณ เขาบอกว่าเขาพอแล้ว เขาหยุดได้แล้ว เขาบอกให้พวกม็อบนะคะว่าไม่ต้องไปไล่ตระกูลทักษิณอีกแล้ว เพราะว่าคุณสุเทพก็คิดแล้วคนว่าสมัยที่เขาพาพาคนลงถนนนะคุณนกหวีดนะเป่านกหวีดนะไล่นะไล่ตระกูลชินวัตรนะคุณ เขา ขึ้นหัวข้อว่าล้มล้างสถาบันไม่จงรักภักดีใช่ไหมคะ แต่ว่าทีนี้เมื่อคุณทักษิณกลับประเทศไทยมานะคุณ คุณทักษิณถวายตัวนะ รับใช้รัชกาลที่สิบและรัชและรัชกาลที่สิบก็อภัยโทษให้ คุณสุเทพก็ต้องคิดแล้วคุณว่า มันไปมันไปใช้มุกเดิมไม่ได้แล้ว มันไปใช้ข้อกล่าวหาเดิมไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนส่วนแกนนำม็อบที่ยังมาไล่ตระกูลชินวัตรอยู่ตอนนี้นะ ดิฉันขอเรียกว่า เออเป็นแกนนำที่แค้นส่วนตัวค่ะ อย่างอดีตเสื้อแดงนะคะ คุณตัวพอพานนะคะ คุณพอพานนะคุณคนตัวดีเลยคุณ คุณแค้นนะ คุณแค้นชินวัตรเพราะว่า ในในอ่าในรัฐบาลชุดนี้ไม่มีใครไปง้อคุณกลับมา คุณเสียหน้าค่ะ เสียหน้าค่ะ นะคะ คุณก็เลยเล่นเขาไม่จบไม่สิ้นนะคะ ส่วนคนอื่นๆน่ะ ที่มาช่วยตอกตะปูย้ำเนี่ย ก็คือเสียหน้าเหมือนกันค่ะเพราะว่าประกาศตัวว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรเกิดมาคงเกิดมาเพื่อรับใช้ทักษิณ ตอนที่ทักษิณกลับประเทศมาใหม่ๆนะคะ ประกาศตัวอย่างนั้นเลยค่ะน้องลีนะคะ ประกาศตัวว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรสงสัยเกิดมาเพื่อรับใช้ทักษิณนะ เพื่ออยู่ใกล้ชิดทักษิณเสร็จแล้วก็อกหักนะ อกหักดังเปาะนะคะ เออ ทีนี้ก็น้องลีก็เหมือนกับจะแค้นเหมือนตัวพอพานเหมือนกันนะคะ เออเนี่ยแหละค่ะมันก็เลยจูงมือกันไปขับไล่ชินวัตร ดิฉันว่าพวกคุณนะคุณ พวกคุณแค้นฝังหุ่นเกินไปนะคะคุณคุณวางไม่ลงปลงไม่ได้นะ แล้วมันก็เกิดการผูกอาฆาตพยาบาททางด้านใจกันนะแล้วทีนี้คุณทักษิณเขาไม่สนใจนะคะไม่เขาไม่สนใจคนที่ผูกอาฆาตพยาบาทกับเขาคุณสังเกตดิคุณทักษิณไม่พูดถึงม็อบ คุณทักษิณไม่พูดถึงลุงตู่แถมไม่พอยังชื่นชมลุงตู่ด้วยแต่คุณทักษิณไปเล่นหูเล่นตากับน้องส้มน้องสีส้มนะคะบอกว่าสีส้มสึ่งตึงเห็นไหมคะ แล้วคุณทักษิณก็ออกเดินสายทั่วประเทศเลยคุณนายกก็ออกทำงานนะ ถามว่าดิฉันพอใจไหมกับรัฐบาลชุดนี้ส่วนหนึ่งดิฉันก็พอใจแต่ส่วนหนึ่งดิฉันก็อยากให้รัฐบาลนะคุณไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะอันนี้คือเราต้องพูดกันตามความเป็นจริงคุณเราจะมาเอาประเทศแต่คุณให้ลงหุบลงเหวไม่ได้เราต้องช่วยกันผลักประเทศไปข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นนะคุณอะไรดีเราก็ว่าดีอะไรไม่ถูกไม่ควรเราก็ต้องช่วยกันติแล้วก็ช่วยกันบอกช่วยกันย้ำนะคะว่าให้ไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจหน่อยตอนนี้ปากท้องประชาชนมันไม่ไหวแล้วข้าวของมันแพงแล้วเราก็ไปกระตุ้นเขาเอานะคะไม่ใช่ไปขับไล่เขาว่าเขาก็มาอย่างถูกต้องนะคะมาอย่างถูกต้องในที่นี้ก็คือว่าเขามาจากการเลือกตั้งอะคุณ และไอ้พวกที่เป็นลงม็อบเนี่ยบอกว่าจะไล่เขาออกแล้วก็จะเอาใส่พานไปถวายให้ลุงตู่แต่ลุงตู่เขาได้สามสิบหกเสียงอะคุณลุงตู่ถึงได้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพราะลุงตู่เขาก็ชายชาติทหารเขาก็แมนพอนะคะลุงตู่ก็ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคไปเป็นองคมนตรีแล้วจะมาเย้ยวเย้ยวมาเห่าห้องห้องกันน่ะเพื่อที่จะขับไล่รัฐบาลแล้วจะเอาใส่พานไปถวายให้ลุงตู่นะลุงตู่เขาก็ไม่เอาหรอกลุงตู่ก็มีศักดิ์ศรีค่ะเพราะฉะนั้นพอได้แล้วเลิกได้แล้วอย่างที่คุณสุเทพเทือกสุวรรณว่านะคะรัชกาลที่สิบอภัยโทษแล้วรัชกาลที่สิบต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้ารัชรัชกาลที่สิบท่านไม่ต้องการให้คนไทยมาทะเลาะกันค่ะท่านถึงได้อภัยโทษให้คุณทักษิณชินวัตรแล้วพวกคุณต้องการอะไรพวกคุณแค้นส่วนตัววางไม่ลงปลงไม่ได้พอเถอะค่ะนะคะให้อภัยซึ่งกันและกันให้ประชาชนส่วนใหญ่ให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้านะคะคุณพอพานกับน้องเลียขา